คอบิทคอยน์เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพอใจชื่นได้บ้างว่าดอลลาร์เนี่ยนะฮะแล้วก็การเคลื่อนย้ายของเงินทุนแล้วก็ตลาดหุ้นของอเมริกาเนี่ยดูจะเป็นปัจจัยบวกส่งให้กับค่าเงินของบิทคอยน์เนี่ยขึ้นไปเหนือ สองหมื่นสี่พัน หลายคนก็รู้สึกว่าพอจะยิ้มออกได้แต่ว่ายิ้มออกไม่สุดเท่าไหร่ครับเพราะยังมีการติดดอยสูงเมื่อเทียบกับเดือนพฤศจิกายนในปีที่แล้วนะฮะแต่ผลปรากฏว่าในที่สุดดอลลาร์สหรัฐตลาดหุ้นอเมริกานะครับรวมถึงภาวะขึ้นดอกเบี้ยทำให้เงินบิตคอยน์ มีราคาถูกเทกระหน่ำลงมาจนกระทั่งหลุด สองหมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐและต่ำสุดในรอบ สาม สัปดาห์เกิดขึ้นเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านไปครับและแนวโน้มนี้จะกดดันบิตคอยน์ยังไงในสัปดาห์ต่อไปเป็นเรื่องที่น่าคุยเหมือนกันนะครับอ่ะ ในที่นี้ มีใครสนใจลงทุนบิตคอยน์กันบ้างครับเดี๋ยวลองถามท่านผู้ชมดูนะฮะว่าระหว่างซื้อทองคำกับซื้อบิตคอยน์ท่านผู้ชมสนใจซื้ออะไรมากกว่ากันอ่ะลองดูครับว่าแฟนๆคุยกับบัญชาของเรานี่นะครับในเมื่อหลายท่านก็ดูจะเป็นขาลงทุนอยู่พอสมควรระหว่างซื้อบิตคอยน์กับซื้อทองคำท่านผู้ชมจะซื้ออะไรมากกว่ากันลองส่งมาดูนะครับถ้าซื้อบิตคอยน์ก็พิมพ์บิตคอยน์เลยถ้าซื้อทองคำก็พิมพ์ทองคำเลยนะฮะ เงินบิตคอยน์ตอนนี้ลำถูกเทขายลงมาจนต่ำสุดในรอบสามสัปดาห์เกิดขึ้นแล้วโดยปรากฏว่าการเคลื่อนไหวของเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับเทียบกับสกุลสำคัญแล้วก็เมื่อวันที่สิบเก้าสิงหาลอยต่อไปถึงยี่สิบและตลอดจนผมเช็คข้อมูลไปถึงเอเชียของเช้าวันนี้ก็ปรากฏว่าค่าเงินของบิตคอยน์เนี่ยนะครับยังคงเคลื่อนไหวต่ำกว่า สองหมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐล่าสุดอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐวันนี้แลกได้เป็นเงินบาทเนี่ยหลุด แปดแสน แล้วนะฮะมาเหลือเพียงแค่ประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่น กว่านะครับเป็นสถิติของบิตคอยน์ที่ต่ำสุดในรอบสามสัปดาห์เกิดขึ้นข้ามสัปดาห์ละ ผมใช้คำว่าข้ามสัปดาห์เพราะว่ามันเกิดตั้งแต่สิบเก้าสิงหาและมันก็เลี้ยงตัวเองในระดับต่ำกว่า สองหมื่นสองพัน จนกระทั่งมาถึงเช้าวันใหม่ในเอเชียปรากฏว่าแรงเทขายก็ยังมีอยู่ครับและนั่นก็คือส่งผลให้กับบิตคอยน์เนี่ยมีราคาเคลื่อนไหวจนขณะนี้ข้ามสัปดาห์มาแล้วคือต่ำสุดในรอบสามสัปดาห์เลยครับเหตุผลที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการเทขายเงินบิตคอยน์ในรอบใหม่ ทั้งๆที่ดูเหมือนว่ามันมีโอกาสเปิดและสามารถจะไปต่อเหนือ สองหมื่นสี่พัน ได้ในระยะยาวขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นอยู่กับภาวะของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานั่นเองครับและตัวปัจจัยที่สองขึ้นอยู่กับอะไรครับการตัดสินใจว่าในที่สุดนั้นดอกเบี้ยวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กันยายนเนี่ยนะฮะจะขึ้นสูงถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือจะขึ้นเพียงแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ในหลักโดยทฤษฎีแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเวลาดอกเบี้ยขึ้นต้นทุนทางการเงินในการกู้ยืมเพื่อการลงทุนนั้นจะสูงเป็นเงาตามตัวครับรวมไปถึงจะตามมาด้วยอะไรฮะเมื่อเข้าสู่ภาวะการขาดทุนหนักๆก็คือการ stop loss และ force sell เกิดขึ้นนั่นคือตัดขาดทุนบังคับเพื่อขายเพื่อหยุดการขาดทุนแม้ว่ารู้อยู่แล้วว่ายังไงก็จะต้องขาดทุนนะครับมันเหมือนกับว่าถ้าคุณไม่ขายคุณก็ไม่ขาดทุนแต่ว่าต้นทุนทางการเงินของคุณมันวิ่งทุกวินาทีและทุกวันนั่นแนวคิดนี้ต้องฟังดีๆนะฮะจริงอยู่ครับ หลายคนพยายามบอกว่าเมื่อไหร่ที่คุณยังไม่ขายคุณก็ไม่ขาดทุนเพราะมันยังอยู่ในตรงนั้นแต่การอยู่ในตรงนั้นคืออยู่จมกับต้นทุนที่มันขึ้นกันแบบทุกวินาทีถ้าหากว่าเป็นนักลงทุนที่ใช้ margin call หรือการกู้ยืมเงินหรือการยืมหุ้นหรือการยืมสกุลสำคัญมาเพื่อทำกำไรในช่วงสั้นๆและเอากลับไปคืนเจ้าของ เรื่องนี้ถ้าเป็นนักลงทุนแบบชั้นเซียนหรือว่าพอร์ตใหญ่ๆเนี่ยแล้วเขามองดูแล้วว่าสามารถจะทำส่วนต่างหักผลกำไรจาก margin กู้ยืมได้ก็น่าทำอยู่หรอกครับแต่ว่าดูเหมือนว่าจะเหนื่อยกันทุกวินาทีกันเลยนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นกับบิทคอยน์ตรงนี้ทำให้หลายคนเห็นนะครับว่าแม่ บิทคอยน์ก็ยังไม่สามารถพ้นภาวะที่เรียกกันว่าเหนือน้ำถ้าเปรียบแบบคำโบราณไทยนะก็ยังเป็นบัวปริ่มน้ำหรือว่าบัวใต้น้ำแบบปริ่มๆพอสมควรครับไอการที่จะกลับไปเห็นที่ระดับ หกหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์สหรัฐเหมือนเดือนพฤศจิกายนในปีนี้คงเป็นเรื่องที่ยากจริงๆนะครับนี่ก็ล่วงเลยเข้ามาจนกระทั่งขณะเนี้ยนะฮะเข้าไปแล้วเนี่ยเดือนที่แปดกันแล้วเนี่ยนะครับเหตุผลก็เห็นชัดเจนครับว่าปัจจัยที่ทำให้เงินบิตคอยน์จะเคลื่อนไหว คึกคักซบเซานิ่งๆซึมๆอยู่ที่ภาวะการลงทุนตลาดหุ้นอเมริกาอย่างเดียวเลยครับไม่ว่าจะเป็นดัชนีหุ้นดาวโจนส์ก็ดี NASDAQ ก็ดี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ดีเพราะพักหลังเนี่ยนักลงทุนในในสกุลเงินของคริปโตเคอเรนซีไม่ว่าจะเป็นสกุลอะไรก็แล้วแต่เริ่มผูกบรรยากาศการลงทุนให้เข้ากับเงินทุนที่เข้าไปสู่การลงทุนในตลาดหุ้นของอเมริกาเป็นหลัก ก่อนหน้านี้จะไม่ได้ผูกน้ำหนักอย่างนี้นะฮะแต่เพราะว่าพักหลังเนี่ยจะอาศัยปัจจัยนี้มากกว่าครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เรียกว่าอะไรตัวเลขพื้นฐานที่สนับสนุนมูลค่าของค่าเงินบิตคอยน์ซึ่งเราก็ทราบกันดีครับว่าเงินคริปโตเคอเรนซีนั้นไม่ได้มีอะไรมาเป็นตัวการันตีหรือค้ำประกันไม่ได้มีสินค้าหรือไม่ได้มีผลประกอบการอะไรที่จะมาตีค่าว่าวันนี้ Ethereum เอ็กซ์ อาร์ พี หรือ Bitcoin วันนี้จะอยู่ที่ไหนอย่างไรทุกอย่างเป็นจินตนาการและความรู้สึกแบบวันต่อวันพอสมควรนะฮะดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เองเนี่ยนะครับถามว่า ไม่มั่นใจก็เทขาย เมื่อหุ้นอเมริกา สองสาม วันปลายสัปดาห์ที่แล้วก็ลงหนัก สิ่งที่กังวลมากที่สุดตอนนี้ก็คือว่าการขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดูจะเป็นสิ่งที่ทำให้ตลาดนั้นกลัวและกังวลมากที่สุดเลย ส่วนในการขึ้นดอกเบี้ยแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้นักลงทุนดูจะผ่อนคลายระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้คลายความความกังวลหมดลงไปด้วยเหตุผลที่เขามองต่อครับว่าสถานการณ์ของเศรษฐกิจถดถอยในโลกแท้จริงเนี่ยมันจะไล่มาในช่วงประมาณเข้าสู่ปลายไตรมาสที่สี่ของปีนี้ ในขณะที่สถานการณ์ของโลกเศรษฐกิจถดถอยตามตำราหรือทางเทคนิคมันเกิดขึ้นแล้วเมื่อหกเดือนแรกของปีนี้ นะฮะหลายคนถึงได้ถกเถียงไงครับว่าเอ้าไหนบอกถดถอยไงแต่ทำไมว่างงานก็ต่ำเป็นประวัติการณ์ต่อไปไอ้จ้างงานเองก็ยังเป็นหลักระดับหกหลักสูงอยู่แล้วก็เกินกว่าที่คาดด้วยและในขณะเดียวกันช่วงนี้ก็มีการทยอยการปลดพนักงานจากแบรนด์ใหญ่ๆองค์กรชั้นนำขนาดใหญ่ๆแต่ทำไมไอ้ตัวเลขตรงนั้นมันถึงไม่ตกใจเย็นๆนะมันเป็นช่วงหน่วงเวลากันเท่านั้นเองนะครับดังนั้นนักลงทุนที่อยู่ในวงการของคริปโตเคอเรนซีเองก็ดูจะไม่จะไม่มั่นอกมั่นใจหรอกครับว่าการถือเงิน Bitcoin Ethereum หรือ เอ็กซ์ อาร์ พี ไม่ว่าจะด้วยข่าว merge หรือการควบรวมธุรกิจกับเทคโนโลยีของ Ethereum อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับจะทำให้ตลอดทั้งปีนี้เป็นอีกพอร์ตหนึ่งที่น่าสนใจในการให้ผลตอบแทนจริงหรือไม่จริงนะครับ จากนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราพบว่า การที่เงินบิตคอยน์ต่ำสุดในรอบสามสัปดาห์ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงของสุดสัปดาห์ที่ผ่านไปเนี่ยนะครับก็ยังคงนะฮะห่างไกลจากจุดต่ำสุดที่เกิดขึ้นในวันที่ สิบแปด มิถุนายนปีนี้ซึ่งบิตคอยน์เมื่อ สิบแปด มิถุนายนนั้นลงไปลึกสุดถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์อันนี้เอากลมๆนะฮะนี่คือต่ำสุดในรอบปีนี้เลยนะแล้วก็ยังคงเป็นเงินเดือนเป็นค่าเงินบิตคอยน์ที่ต่ำสุดในรอบหนึ่งปีห้าเดือนกว่าด้วยคือตั้งแต่ธันวาคมปีหกสาม ท่านผู้ชมดูสิครับว่า สิบแปด มิถุนายนเคยต่ำสุด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย และตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน เท่ากับว่าการฟื้นตัวจากจุดต่ำสุดของปีนี้แล้วก็เป็นจุดต่ำสุดในรอบหนึ่งปีห้าเดือนกว่าเมื่อเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับ นักลงทุนยังคงมองในทิศทางบวกว่าไม่น่าจะลงไปต่ำกว่านั้นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับปัจจัยในอนาคตจริงๆนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับ การถือครองของเงินบิตคอยน์นับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยหลายคนก็อาจจะมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจสักเท่าไหร่ ในการที่จะกลับเข้าไปลงทุนกับเงินคริปโตเคอเรนซีซึ่งเป็นเงินสกุลที่ตอนนี้ทุกคนกำลังมองว่ามันมีความเสี่ยงสูงหลายๆด้านอย่างมากๆนะครับดังนั้นถึงถามท่านผู้ชมไปครับว่าเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ถ้าท่านผู้ชมมีเงินซื้อบิตคอยน์หรือซื้อทองคำจะซื้ออะไรดีอ่ะ <laughs> ถามตรงๆกันเลยนะฮะถ้าท่านผู้ชมมีเงินในขณะนี้นะระหว่างซื้อเงินบิตคอยน์หรือลงทุนในเงินบิตคอยน์ก็ซื้อทองคำหรือลงทุนในทองคำจากนี้ไปถึงสิ้นปีเนี่ยท่านผู้ชมจะลงทุนอะไรมากกว่ากัน ระหว่างซื้อหรือลงทุนบิตคอยน์หรือซื้อหรือลงทุนทองคำนะครับส่งเข้ามานะครับและเดี๋ยวเราจะได้รู้ดูกันนะครับว่าท่านผู้ชมนั้นคิดเห็นกันอย่างไรนะครับกับเรื่องของแนวคิดในการลงทุนที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยมันจะสะท้อนมากับเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่มีปัญหาด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ